สวัสดีครับ วันนี้ เอช ไอ พี มีสินค้ามาแนะนำกับเจ้า ซี เอ็ม ที วี เก้าสองสาม Face Recognition กล้องวงจรปิดจดจำใบหน้า พร้อมกับเป็น Time Attendant ในตัว ซึ่งปัจจุบันนะครับ มีการนำไปใช้ทั้งสนามบิน ห้างสรรพสินค้าหรือโรงงานใหญ่ๆ หรือแม้กระทั่งตามโรงเรียนก็มีครับ ซึ่งเพิ่มความสะดวกและลดเวลาการลงทะเบียนต่างๆ ไปได้เยอะมาก เพียงใช้แค่รูปถ่ายหนึ่งใบ ก็สามารถวิเคราะห์และจดจับได้แล้ว ทีนี้นะครับ เราไปดูฟังก์ชันเด่นๆของเขากันดีกว่าว่าทำอะไรได้อีกไปกันเลยครับ อย่างแรกนะครับ Face Recognition ได้นำมาประยุกต์ใช้กับกล้องวงจรปิดในการติดตั้งตามทางเข้าออกของสถานที่ต่างๆ เพราะระบบนี้นะครับสามารถทำให้การบันทึกเวลาเข้าออกงาน หรือการคำนวณ โอ ที คำนวณกะต่างๆ สามารถทำได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำสูง สอง ครับ วิธีการทำงานของตัวกล้องนี้นะครับ ก็คือสามารถตรวจจับใบหน้าของบุคคลและนำมาวิเคราะห์ต่อได้ ซึ่งมาเปรียบเทียบกับฐานข้อมูลเดิมที่มีอยู่นะครับ ว่าเขาคนนั้นคือใคร หรือแม้แต่แสดงบุคคลที่เป็น blacklist หรือก็คือบุคคลต้องห้ามที่อยู่ในฐานข้อมูลนั่นเอง ตัวนี้นะครับก็สามารถแจ้งในโปรแกรมได้ด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูความสามารถเพิ่มเติมของเจ้า ซี เอ็ม ที วี เก้าสองสาม ดีกว่าครับ ว่าจะเจ๋งมากแค่ไหน โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเพิ่มความมั่นใจกับตัวสินค้าตัวนี้หน่อยดีกว่า วันนี้ผมนะครับจะพามาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญแล้วกันผมขอเรียกคำนี้นะครับพี่กุ้งครับผมอยากสอบถามแทนผู้ชมที่อยู่ทางบ้านว่าอุปกรณ์ตัวนี้ครับมันมีลักษณะคร่าวๆยังไงบ้าง แล้วก็เหมาะกับสถานที่หรือว่าติดตั้งที่ไหนได้บ้างครับพี่กุ้ง
โอเค กล้อง Face Recognize ตัวรุ่นนี้นะคะ คือรุ่น ซี เอ็ม ที วี เก้าสองสาม ค่ะ ก็จะเป็นกล้องสแกนใบหน้า โดยที่เหมาะสำหรับใช้กับสถานที่ที่เป็นโรงเรียนก็ได้นะคะ ไว้บันทึกเวลาทำงานของพนักงานก็ได้เช่นกัน
อ๋อ
นิยมมากที่สุดน่าจะเป็นโรงเรียนนะคะ
ครับผม
โรงเรียนหรือว่าสถานศึกษา อ่า มหาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะนิยมใช้ตัวรุ่นนี้กัน
อ๋อ
เพราะว่าเรามีซอฟต์แวร์ที่บริหารจัดการลงเวลาเข้างานด้วย
ครับ
ถ้าเป็นเด็กๆเราก็จะมีแจ้งเตือนผ่านเข้าไปที่ ไลน์ Application ให้ลูกค้าสามารถใช้งานได้ฟรีค่ะ
ครับ ครับโอ้เรียกได้ว่าเป็นสินค้าที่เข้ามาเพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็ทำให้สถานที่นั้นปลอดภัยมากขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ด้วยเช่นกันก็คือสามารถคัดกรองได้ถ้ามีบุคคลต้องสงสัย สมมติเราติดตั้งที่โรงเรียนใช่ไหมคะ เราสามารถเพิ่มใบหน้าแบ็คลิสต์ได้ หรือว่าลงทะเบียนใบหน้าที่เป็นผู้ปกครองมาก็ได้ และตัวตัวกล้องของเราเนี่ยมี LINE Contact สามารถไปสั่งเปิดผ่าน gate ได้
ครับ
ถ้าโรงเรียนนั้นมี gate ก่อน เวลาผู้ปกครองเดินมาผ่านเพื่อจะมาลูกมารับบุตรหลานเนี่ย ก็ได้ตรวจสอบก่อนว่าใช่ เอ่อผู้ปกครองของ
อืม
นักเรียนจริงๆก่อนที่จะปล่อยให้นักเรียนของของเราเนี่ยกลับไปกับผู้ต้องสงสัยเออหรือว่าใครที่เราแบบไม่ได้รับอนุญาต
ครับ อ่า ครับ
ก็ผู้ปกครองก็รู้สึกมั่นใจถ้าโรงเรียนได้ใช้ระบบแบบนี้ของเรา
ครับ
หรือถ้าเอาสะดวกสบายในกลุ่มของโรงงานก็ได้ความสะดวกสบายในการตรวจสอบการเข้างานของพนักงานที่รวดเร็วขึ้นค่ะ
ครับ อ๋อ ครับผม เรียกได้ว่าเจ๋งมากๆ เป็นอุปกรณ์แห่งอนาคตเลยก็เรียกได้นะครับพี่กุ้งเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ แล้วก็ใครที่สนใจสามารถติดต่อนะครับ หรือสอบถามถ้ายังไม่มั่นใจกับสินค้าเข้ามาดูตัวจริงได้ ตอนนี้เราก็มีโชว์รูมที่เห็นด้านหลังด้วย
ได้เลย ใช่ค่ะ
นะครับต้องบอกว่า เอช ซี พี เราก็ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมขอจบคลิปนี้เพียงไว้เท่านี้นะครับ แล้วก็ใครสนใจติดต่อตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลย หรือนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดทุกอย่างให้เราเลย แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ